บทนำ ในปัจจุบันอุตสาหกรรมร้านอาหารมีการแข่งขันสูง ผู้บริโภคไม่ได้เลือกจากรสชาติเพียงอย่างเดียว แต่ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ที่ได้รับร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จจึงต้องสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และสามารถสร้างความรู้สึกใหม่ๆ ให้ลูกค้าจดจำได้แนวคิดร้าน จับได้กินได้ซีฟู้ดแลบจึงเกิดขึ้นเพื่อพลิกโฉมประสบการณ์การกินซีฟู้ดจากรูปแบบเดิมๆมาเป็นการเรียนรู้และมีส่วนร่วม ผ่านการเลือกสัตว์ทะเลสดๆจากบ่อจริง พร้อมชมขั้นตอนการปรุงที่โปร่งใสเหมือนอยู่ในห้องทดลองอาหาร โดยใช้ทั้งเทคโนโลยีแสงสีเสียงและศิลปะการจัดจานเพื่อสร้างความสนุกสนานและความตื่นเต้นระหว่างการรับประทานอาหารร้านนี้จึงไม่ใช่เพียงสถานที่กินอาหารทะเลเท่านั้น แต่เป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ที่ช่วยยกระดับคุณค่าของวัตถุดิบในท้องถิ่นและส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนไปพร้อมกัน แนวคิดและคอนเซปต์ของร้านแนวคิดหลัก จากบ่อสู่จานอย่างมีส่วนร่วม From Pond to Plate with Participation เป็นแนวคิดที่มุ่งให้ลูกค้าได้สัมผัสวงจรอาหารทะเลสดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายทางลูกค้าจะได้เลือกสัตว์น้ำจากบ่อจริง ชมขั้นตอนการปรุงอย่างโปร่งใสและรับประทานทันทีหลังปรุงเสร็จแนวคิดนี้สะท้อนถึงความซื่อสัตย์ความสดใหม่และการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภค ไม่ใช่เพียงการกินอาหาร แต่คือการเรียนรู้และมีส่วนร่วมกับธรรมชาติและการผลิตอย่างยั่งยืน แนวคิดเชิงสร้างสรรค์ของร้าน หนึ่ง ห้องทดลองอาหารทะเล Seafood Laboratory สอง ร้านถูกออกแบบให้เหมือน ห้องทดลองแห่งรสชาติ ที่รวมศิลปะการปรุงอาหารกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน มีหลอดทดลอง ขวดบีเกอร์ แก้วตวง และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ใช้ตกแต่งพนักงานแต่งกายคล้าย นักวิทยาศาสตร์อาหาร เพื่อเสริมบรรยากาศความแปลกใหม่ แสงไฟนีออนสีน้ำเงินและม่วงสะท้อนความลึกลับของโลกใต้ทะเลเอกลักษณ์ของร้าน สด เห็นจริงกินจริง คือคำจำกัดความของร้านใช้สีประจำร้านคือ น้ำเงินฟ้าขาวเพื่อสื่อถึงความสะอาดสดใหม่และบรรยากาศทะเลใช้กลิ่นเสียงและแสงสร้างบรรยากาศให้รู้สึกเหมือนอยู่ได้ทะเล โลโก้ร้านเป็นรูป ปูถือหลอดทดลอง สื่อถึงความสดและความคิดสร้างสรรค์ รายละเอียดของร้านทำเลที่ตั้ง ตั้งอยู่ภายในพื้นที่บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของเจ้าของร้านโดยตรง เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติรอบบ่อ พร้อมสัมผัสกลิ่นอายทะเลอย่างแท้จริง การออกแบบพื้นที่ ตัวอาคารหลักของร้านออกแบบในสไตล์ Modern Industrial ผสมความเป็นวิทยาศาสตร์โดยใช้เหล็กกระจกและแสงไฟนีออนโทนน้ำเงินสื่อถึงโลกใต้ทะเล โซนภายในร้าน หนึ่ง โซนต้อนรับและเลือกสัตว์น้ำ Selection Zone มีบ่อแสดงสัตว์ทะเลจริง พร้อมข้อมูลแต่ละชนิด สอง โซนครัวโชว์ Cooking Lab เป็นห้องกระจกให้ลูกค้าเห็นการปรุงอาหารอย่างใกล้ชิด สาม โซนรับประทาน Dining Zone โต๊ะออกแบบเหมือนโต๊ะทดลองพร้อมจานและแก้วแนววิทยาศาสตร์ สี่ โซนกิจกรรมและถ่ายรูป Experience Zone มีฉากไฟนีออนและจอภาพจำลองใต้น้ำ ห้า โซนเวิร์กช็อปสำหรับจัดอบรมเรื่องการเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำซอสหรือกิจกรรมสำหรับเด็ก บริการและประสบการณ์ของลูกค้าหนึ่งลูกค้าได้รับการต้อนรับจากพนักงานในชุดแนวห้องแลบสื่อถึงความสะอาดและความใส่ใจ สอง พนักงานพาเดินชมบ่อ พร้อมอธิบายวิธีเลี้ยงและลักษณะพิเศษของสัตว์น้ำแต่ละชนิด สาม ลูกค้าเลือกวัตถุดิบสดจากบ่อได้ด้วยตนเอง สี่ เชฟเริ่มปรุงอาหารทันทีในห้องกระจกให้เห็นทุกขั้นตอน ห้า เสิร์ฟด้วยการจัดจานแนว Molecular Gastronomy วิทยาศาสตร์การทำอาหาร หก ระหว่างรับประทานมีเสียงดนตรีคลื่นทะเลและไฟสีฟ้าเคลื่อนไหวสร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ใต้ทะเล อาหารและเครื่องดื่มกุ้งระเบิดโมเลกุล Molecular Shrimp Explosion แนวคิด เมนูนี้ได้แรงบันดาลใจจากเทคนิค Molecular Gastronomy ซึ่งเป็นการนำวิทยาศาสตร์มาผสมในศิลปะการปรุงอาหารจุดเด่น ใช้กุ้งสดจากบ่ออบชีสในโดมแก้วปิดพร้อมปล่อยควันหอมจากสมุนไพรทะเล เช่นโรสแมรี่ สาหร่าย เมื่อลูกเปิดโดมควันจะลอยออกหรือมกลิ่นหอมทะเล ชวนให้รู้สึกเหมือนเปิดขุมทรัพย์ใต้น้ำ เสิร์ฟพร้อมซอสสีสูตรพิเศษในหลอดทดลอง ให้ลูกค้าหยดซอสเอง เพิ่มความสนุกและมีส่วนร่วม สอง หอยหวานรสเคมีรัก Sweet Chemistry Shell แนวคิด สื่อถึงการผสมผสานของรสชาติเปรี้ยว หวานมันเค็มอย่างลงตัวเหมือน การทดลองเคมีที่สมบูรณ์แบบ จุดเด่น หอยหวานย่างบนเตาถ่านเพื่อคงความหอมธรรมชาติราดด้วยซอสสามชั้นสีพาสเทล ซอสบัตเตอร์ ซอสบีทรูท ซอสเลมอน วางเป็นชั้นๆเหมือนสารเคมีในขวดทดลอง เสิร์ฟบนจานใสมีไฟเลดสีอ่อนใต้ฐานให้แสงสะท้อนเหมือนหลอดทดลองเรืองแสงม็อกเทล Deep Blue Sea แนวคิด จำลองความลึกและความสดชื่นของท้องทะเลในแก้วเดียวจุดเด่น ใช้น้ำโซดามะนาว ผสมไซรัปบลูคูราเซ่ไร้แอลกอฮอล์เพิ่มชั้นโฟมสีขาวด้านบนให้เหมือนคลื่นทะเลเอเสิร์ฟในแก้วทรงหลอดทดลองสูง หรือแก้วใสทรงกระบอกพร้อมแท่งหลอดแก้วใสมีเปลือกหอยเล็กๆและทรายขาวจำลองประดับข้างแก้ว กิจกรรมและโซนพิเศษโซนเด็ก Kids Marine Zone มีบ่อตักกุ้งปลาจำลองให้เด็กๆเล่นและเรียนรู้เรื่องสัตว์น้ำพร้อมเจ้าหน้าที่สอนเรื่องการอนุรักษ์ทะเลเด็กๆจะได้รับประกาศนียบัตรนักอนุรักษ์น้อย กลับบ้านโซนกลางคืน Seafood Glow Party บรรยากาศไฟนีออนดนตรีสดซิลสดซิลเสิร์ฟเมนูเรื่องแสงจากส่วนผสมธรรมชาติเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นและครอบครัวที่อยากสัมผัสความแปลกใหม่มุมถ่ายรูป Aqua Memory Zone ตกแต่งด้วยไฟเลดคล้ายโลกใต้น้ำมีฉากถ่ายรูปสามมุมหลัก ใต้ทะเล ห้องแลบ ริมบ่อซีฟู้ด ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดรูปได้เวิร์กช็อป Sea and Science Experience กิจกรรมให้ลูกค้ามีส่วนร่วม เช่น ผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของตัวเองเรียนรู้การเลี้ยงกุ้งและปลาจากบ่อจริงของร้านเน้นความสนุกและได้ความรู้ควบคู่กัน เทคนิคเชิงความคิดสร้างสรรค์ หนึ่ง ใช้แนวคิด Interactive Dining ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ สอง ผสาน ศิลปะบวกวิทยาศาสตร์ผ่านการตกแต่งและรูปแบบการเสิร์ฟ สาม สร้าง Storytelling ของอาหารให้ลูกค้ารู้เรื่องราวเบื้องหลังวัตถุดิบ สี่ ใช้เทคนิค Presentation เช่น ควันน้ำแข็งแห้งแสงสีเสียงเพื่อเพิ่มอารมณ์ ห้า ใช้แนวคิด Eco Friendly Restaurant Recycle น้ำในบ่อและใช้ภาชนะย่อยสลายได้